เพราะเคยอ่อนจึงสอบผ่านวันนี้ไม่ว่าคุณจะอ่อนภาษาอังกฤษแค่ไหน อ่านไม่ออกสอบก.พ.สอบท้องถิ่นสอบครูผู้ช่วยทีไรอ่านไม่ออกเลยนะครับวันนี้ผมพยายามจะหาวิธีแก้ให้ทุกท่านขอแค่ท่านดูคลิปนี้สั้นๆจนจบ แล้วดูจนครบ 30 วันนะครับผมเชื่อว่ามันจะช่วยพลิกชะตาการสอบของคุณได้แน่นอนนะครับผมพี่แมงปอวันนี้เอาแนวข้อสอบที่ถือว่าเป็นแนวข้อสอบคลาสสิก เนี่ยเห็นไหม after ทุกคนแปลได้แปลว่าหลัง before ทุกคนแปลได้แปลว่าก่อน until ส่วนใหญ่แหละคงไม่ใช่ทุกคนแล้วแหละที่แปลได้นะมันแปลว่าจนกระทั่ง since แปลว่าตั้งแต่ นะครับอย่างเช่นตั้งแต่อะไรดี หมอคะหนูเป็นโรคพุ่มพวง เฮ้ย คุณมีอาการยังไง ก็ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี since แปลว่าตั้งแต่ <laughs> นะ ทีนี้แล้วปัญหาคือคุณจะเติมเข้าไปในนี้ถูกไหม นะอ่ะดูอย่างนี้นะ มันเป็นช่องว่างแบบนี้ใช่ไหมแล้วข้างหลังก็คือเป็นวันที่ 16 เดือน April นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูก่อนว่าบริบทของข้อสอบมันคืออะไรนะ on April นะครับ วันที่ 16 April นะเขาจะบอกอะไร our building นะก็คือตึกของเรา building แปลว่าตึกนะ building คือแปลว่าตึก our building service นะครับ our building service ก็คือบริการของตึก contractor นะ contractor คืออะไร ถ้า contract เฉยๆ คือสัญญาถูกไหมอะไรที่มีเตอร์เตอร์เนี่ยมันก็คือเป็นบุคคล บุคคลที่ทำสัญญา หรือว่าคู่สัญญานั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าเราแปลทั้งก้อน หลักหลักนะ อันนี้เป็น grammar นิดหน่อยนะครับ จะไม่พูด grammar ให้ดูยากเกิน เพราะนี่คืออยู่ในขั้นปูพื้น our เนี่ยมันแปลว่าของพวกเราของเรานะของพวกเรานะครับ มันเหมือน we อ่ะแต่ we มันคือพวกเราใช้เป็นประธาน แต่ถ้า our มันหมายถึงของพวกเรานะก็คืออะไร ตึกของพวกเราคู่สัญญานะคู่สัญญาในการบริการตึกของพวกเรานะเวลาเจอแบบเนี้ยภาษาอังกฤษเนี่ย our เนี่ยไอ้ข้างหลังเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวที่บอกถึงความที่อีนี่เป็นเจ้าของ นะครับแล้วภาษาอังกฤษมันจะแปลจากหลังไปหน้าไงcontractor อะไรที่เป็นเตอร์เตอร์เนี่ยมันจะเป็นคน contract เฉยๆก็คือสัญญา ถ้า contractor ก็คือผู้ที่ทำสัญญาหรือคู่สัญญา เราก็แปลตรงนี้ก่อน คู่สัญญา บริการ service คือบริการถูกไหมคู่สัญญาบริการ building ตึกนะตึกนะ ของพวกเรานะก็คือคู่สัญญาในการบริการเกี่ยวกับตึกของพวกเรา มันคงไม่ได้แปลว่าสร้างตึกหรอกนะมันอาจจะเป็นงานเกี่ยวกับตึกนะครับงานเกี่ยวกับการตกแต่งงานอะไรที่มันเกี่ยวกับตึกอะนะครับเราก็ใช้คำว่า building service ได้นะครับคู่สัญญาเนี้ยคู่สัญญาเกี่ยวกับการดูแลพัฒนาบำรุงตึกตึกและงานเกี่ยวกับตึกนะคงไม่ได้งานก่อสร้างอย่างเดียวหรอกนะครับคืองานก่อสร้างตกแต่งของพวกเรานะในวันที่ 16 เนี้ยคู่สัญญาการ ให้บริการ เกี่ยวกับตึกของพวกเรา will will ก็คือจะพูดถึงอนาคตจะ begin นะครับตอนเด็กๆเราเคยท่องนะ begin began begun นะแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเริ่มต้น จะเริ่มต้น repainting เวลาเจอคำศัพท์แบบนี้ตอนนั้นพูดแล้วตอนนั้นสอนแล้วตอนแรกนะครับที่บอกว่า คำแรกมันจะ เป็นเขาเรียกว่า prefix นะครับเราลองปิด paint เนี่ยอ่ะแล้วลองปิดคำหลังด้วย ing paint เฉยๆแปลว่าอะไร paint เฉยๆแปลว่าทาสีใช่ไหม painting ก็การทาสี repainting replay reuse recycle มันแปลว่าอะไรครับ replay ก็คือเล่นอีกครั้ง reuse เอามาใช้อีกครั้ง recycle ก็คือเอามาแปรรูป ความหมายมันจะคือการซ้ำครับ repainting ก็คืออะไรก็คือทาสีซ้ำนะแสดงว่าเป็นการทาสีซ้ำเพราะพออ่านคำต่อไป MJ Apartment นะครับมันน่าจะเป็นชื่อ MJ Apartment Building นะครับก็คือ MJ Apartment Building นะเพราะฉะนั้น e building นี่น่าจะหมายถึงเนี่ยไองานบริการเกี่ยวกับตึกนี้ครบวงจรนะคือพูดง่ายๆก็คือไอ้พวกอพาร์ตเมนต์เนี่ยเขาก็จะต้องมีคู่สัญญาเป็นเหมือนพวกบริษัทช่างอะรับเหมาซ่อมแซมดูแล maintenance ตึกอย่างเงี้ยนะครับสีตกบ้างหรือว่าตึกอาจจะต้องมีการทุบบางส่วนทิ้งแล้วต่อเติมใหม่แบบเนี้ยนะครับคู่สัญญาเนี้ยในวันที่ 16 เนี้ยเขาจะเริ่มต้นที่จะเข้ามาทาสีอีกรอบหนึ่ง นะครับ please remove อีกแล้วเห็นไหมวันนี้ได้ประโยชน์เรื่อง prefix นะครับ remove ก็ลองปิด remove move แปลว่าอะไรครับ ฉันคงต้องถอย ปล่อยให้เธอไป ถ้าจะ move on move on ก็คือเคลื่อนย้ายตัวออกไปนะ move ก็คือเคลื่อนย้าย remove ก็คืออะไรครับขด เคลื่อนย้ายอีกรอบ <laughs> ก็คือเคลื่อนย้ายนั่นแหละนะครับ ก็คือเคลื่อนย้ายของเคลื่อนย้ายอีกรอบนะครับอ่ะทีนี้ถ้าพอน้องเริ่มรู้จัก อ๋อ remove รู้แล้วแปลว่าอะไรปิ๊งแล้วใช่ไหมใส่โบนัสไปเลยนะครับ โบนัสก็ พอสมองมันเริ่มปิ๊งอย่างเงี้ย ปิ๊งเป็นไฟปิ๊งปิ๊งในหัวเนี่ย ยัดคำศัพท์เข้าไปใหม่เลย คำแรกถ้าข้อสอบกพจะออกนะครับ หรือข้อสอบอื่นๆน่ะท้องถิ่นคุณครูเนี่ยออกแนวเดียวกัน ทำไมผมถึงเก็งคำนี้ อ่านว่า evacuate นะครับ evacuate ทำไมถึงเก็งคำนี้ เพราะว่ามันข้อสอบไอ้พวกกพเนี่ยแนวเนี้ยชอบเอาคำที่เจอในชีวิตประจำวันมาออก แล้วถ้าคุณไปในตึกนะ ไอ้แถวทางหนีไฟมันจะชอบมีป้ายเขียนอย่างนี้ติดไว้ evacuate แล้วคุณก็งงไปว่าอะไรถ้าไฟไหม้ก็ตายถูกไหม evacuate มันแปลว่าอพยพทางหนีไฟอ่ะอพยพนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ความหมายเหมือนกับ remove ได้ใช้แทนกันได้นะครับ หรือทางหนีไฟบางที่ก็เขียนคำนี้ครับ แต่เห็นน้อยนะครับ Extract นะ extract ก็แปลว่า หนีเหมือนกันเคลื่อนย้ายนะครับเคลื่อนย้ายก็ได้นะจะแปลว่าหนีไฟก็ได้ก็การหนีไฟมันก็คือการเคลื่อนย้ายคนออกนอกตึกนะ หรือว่าถ้าเล่นคอมพิวเตอร์มันจะมีปุ่มนี้ปุ่ม shift นะครับปุ่ม shift ก็แปลว่ายกเคลื่อนย้ายได้แต่ shift มันจะใช้ในเชิงเหมือนยกหนี เนี่ยจำทั้งหมดนี้ไปเลยอยู่ในขอบเขตที่ออกข้อสอบกพได้เพราะใช้บ่อยในชีวิตประจำวันนะครับ เราแปลออกแล้วนะ all object object ถ้าเรา ประธานกิริยากรรมอย่างเงี้ยประธานคือ subject ถูกไหมกิริยาคือ verb object object คือกรรมแต่ในที่นี้ครับ ให้เดาดิลองเดาความหมายของคำ remove all object นะเคลื่อนย้าย กรรมทั้งหมดเหรอ เคลื่อนย้ายกรรมของประโยคทั้งหมดเหรอไม่ใช่นะ object อีกความหมายหนึ่งนะถ้า objective แปลว่าวัตถุประสงค์ถ้า object เฉยๆก็แปลว่าอะไรครับถ้า object มี tive นะอันนี้เสริมสร้างคำให้ถ้าบวกด้วยหางที่เป็น IVE นะครับ objective เนี่ยคือวัตถุประสงค์ของโครงการคืออะไร objective เวลาประชุมกับข้าราชการผู้ใหญ่เขาจะชอบพูดทับศัพท์ objective ของโปรเจกต์นี้คืออะไรอะคะเนี่ยก็คือตอบให้ถูกนะคือวัตถุประสงค์คืออะไรนะครับแต่ถ้า object เฉยๆแบบเนี้ย object เฉยๆแบบเนี้ย มันจะแปลว่าสิ่งของนะครับเหมือนเพลงวงเคลียร์คนอย่างฉันที่โดนทิ้งขว้างเนี่ยสิ่งของทีนี้เราปิ๊งแล้วพอร้องเพลงวงเคลียร์กูปิ๊งทันทีเลยนะครับอ๋อสิ่งของนะครับ นะเพราะฉะนั้นคำที่มีความหมายเหมือนสิ่งของที่กพเอามาออกได้อีกนะครับมีอะไรบ้างนะคำที่เป็นพื้นฐานง่ายมากและเจอบ่อยมากที่สุดคือ thing นะครับอันเนี้ย The Thing อย่างเงี้ยไอเรื่อง Fantastic Four ไอซูเปอร์ฮีโร่อะไอตัวที่เป็นเหมือนอิดอ่ะก็ชื่อว่า The Thing นะ The Thing นะก็คือสิ่งของนะครับก็คือของแข็งนั่นเองนะครับตัวมันจะแข็งแข็ง อีกคำหนึ่งก็คือ stuff นะ stuff stuff นะครับอย่างเช่น hot stuff ก็แปลว่าของร้อนถ้า stuff เฉยๆนะครับ my stuff ก็คือของของฉันวัตถุสิ่งของใช้แทนกันได้นะใช้แทนกับ object ได้ รวมถึงอีกคำอันนี้จะเป็นคำที่ดูสูงส่งขึ้นมาอีกนิดนึง asset คุณเคยรู้จัก บริษัท SC Asset ไหม ขายบ้านจัดสรรพวกบูเลวาร์ดเนี่ย asset มันจะความหมายดูไฮกว่าอันนี้นะอันนี้แค่สิ่งของแต่ถ้า asset มันประมาณว่าทรัพย์สิน นะก็คือลองคิดก็คือเวลาจะทำการ ทาสีอาคารใหม่เขาก็จะประกาศถูกไหมว่า please ได้โปรดขนย้ายสิ่งของวัตถุทรัพย์สินของคุณ from from คืออะไรครับ จากนะจาก your your ก็เหมือน our นะครับเติม y ไปข้างหน้านะ your มันก็เหมือนกับอันนี้เป็น grammar นิดหนึ่งนะ grammar พื้นฐาน ถ้า you อันนี้คือประธานนะครับ you are my sweetheart อะไรก็ว่าไปนะครับ แต่ถ้า your เนี่ยมันแปลว่าของคุณนะมันเหมือนกับ we อ่ะ we คือพวกเรา แต่ถ้า our ก็คือของพวกเรานะครับ window อันนี้แปลออกทุกคนเนาะคือหน้าต่างนะครับ balcony โอ้โหแปลไม่ออก จะบอก trick ให้นะฮะ พี่แมงปอจะบอก trick ให้ ภาษาอังกฤษเนี่ย เวลาคุณแปลไม่ออกแล้วเจอคำว่า and นะ มันจะเดาได้ เพราะว่ามันจะความหมายคล้ายกัน หน้าต่างมันก็ต้องอยู่ใกล้กับอะไรอะ balcony ระเบียงนะใครจะไปแปลว่าอะไรวะหน้าต่างกับทางเดินหน้าบ้านเออเออก็อาจจะอยู่ใกล้กันได้ หน้าต่างกับท่อในส้วมเนี่ยมันคนละเรื่องเลย มันก็ต้องคุณลองนึกถึงอพาร์ตเมนต์น่ะมันก็จะมีหน้าต่าง แล้วคุณก็เอาต้นมงต้นไม้อะไรไปวางอย่างเงี้ย แล้วก็ไอ้ตรงระเบียงไง balcony ก็คือไอ้ตรงระเบียงที่มันเป็นเวิ้งชะง่อนออกไปนะครับ จุดจุดจุด April 16 ถ้าเขาบอกนะครับว่าจะให้ย้ายของออกไปจุดจุดจุด April 16 April 16 เนี่ยก็คือมันเป็นวันเริ่มงานแล้วถูกไหมถ้าเราอ่านอย่างเงี้ยมันเป็นวันเริ่มงานและเริ่มทาสีใหม่สีมันจะเริ่มเลอะแล้ว เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องบอกว่าช่วยย้ายของออกไปจากหน้าต่าง แล้วก็ตรงระเบียงเนี่ยจุดจุดจุดนะครับวันที่ 16 นะ เพราะฉะนั้นเราลองมาดูซิว่าไอ้ความหมายเนี่ย after before นะครับ before until since มันใช้ยังไงนะอ่ะผมสมมุติอธิบายละเอียดหน่อยนะ เกินเวลาอีกแล้วขอโทษทีนะ อยากให้ทุกคนได้ประโยชน์จริงๆเนาะแต่ยังไงรถราเมืองไทยมันก็คงติดเกิน 10 นาทีหรอวะนะฮะอย่าด่ากันนะ ต้องการให้ทุกคนได้ประโยชน์จริง ๆ นะครับ จะได้นะจะได้สอบผ่านนะครับ ขอละเอียดนิดนึงนะ สมมุติเนี่ยไอเนี่ยก็เป็นวันที่ 16 อันนี้ก็เป็น 17 18 19 20 ไปเรื่อยนะถ้า before อ่ะบอกว่าให้ย้ายของเนี่ยย้ายของ after ก่อนย้ายของ after 16 เนี่ยก็คือประมาณวันที่ 17 เนี่ยให้คุณย้ายของ มันใช่ไหมไม่ใช่ดิก็โอ้โหอย่างนั้นก็สีเปื้อนตายโหงดิเพราะว่าวันที่ 16 เขาเริ่มทำงานแล้วอ่ะถูกไหม before อ่ะ before ก็คือแบบนี้ คุณจะย้ายของวันไหนก็ได้เรื่องของคุณ แต่ต้องเสร็จประมาณวันที่ 15 วันที่ 16 ไม่ได้แล้ว ย้ายของไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาจะเริ่มทำงานแล้ว ถ้า until อ่ะ until คืออะไรจนกระทั่งนะ ต้องย้ายของ until 16 มันจะเป็นแบบนี้ครับจะย้ายของวันไหนก็ได้นะคุณจะย้ายของวันไหนก็ได้ จนถึงวันที่16นะฮะเหมือนจะถูกแต่ว่า วันที่16เขาเริ่มลงมือแล้วอ่ะเขาเริ่มระบายสีแล้วอ่ะ แล้วถ้าคุณมาย้ายของวันที่16พอดีเป๊ะอย่างเงี้ยเอาเขาย้ายเขาเริ่มทาสีประมาณ8โมงช่างส่วนใหญ่จะมาเช้านะครับผมทำบ้านอยู่รู้ช่างมาประมาณมาก่อนกูตื่นอีก7โมงมาแล้วอย่างเงี้ย คุณมาย้ายตอน9โมงในวันที่16ก็ไม่ได้แล้วสีเปื้อนแล้ว since มันแปลว่าตั้งแต่วันที่16ก็คือวันที่16เนี่ยเริ่มย้ายของได้ตั้งแต่มันก็คือต้องไปอย่างนี้นะต้องไปในอนาคตแบบนี้ก็สีเปื้อนพอดีเพราะฉะนั้นคำตอบที่ work ที่สุดนะครับก็คือ before before นั่นเองนะข้อนี้ตอบ2อธิบายละเอียดตรงนี้อธิบายละเอียดนิดนึงนะเพราะอยากให้จำเป็นคำเลยนะครับอยากให้จำเป็นภาพไปเลยว่ามันหมายถึงอะไรนะครับเพราะว่าไม่งั้นอยู่ในห้องสอบเนี่ยจำความหมายได้แต่ใช้ไม่ได้มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับอันที่1 after คืออันนี้นะครับ after คืออันนี้อันที่1อันที่2 before คืออันนี้นะครับอันที่3 until นะครับก็คืออันนี้อันที่4 since คืออันนี้ จำไปเลยนะครับติวละเอียดนิดนึงเนาะผมขอตระบัดสัตย์เปลี่ยนคำพูดนิดนึงนะที่บอกว่าจะให้ตอนนึงไม่เกิน5นาทีดูทรงแล้วคงเป็นไปไม่ได้เนาะเอาว่าตอนนึงไม่เกิน15นาทีแล้วกันนะอันนี้เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่พวกเราทุกคนนะครับจะได้ ซึมซับคำศัพท์เต็มๆนะอ่ะวันนี้ผมลองนับดูนะถ้าคุณติวมาตั้งแต่ตอนที่1นะครับจนถึงวันนี้จนจบคุณจะได้คำศัพท์ใหม่ทั้งหมด65คำรวมกัน นะอันนี้คือ65เห็นไหมยังไม่ถึง3ตอนเลยยังไม่ถึง10ตอนเลยอะเกือบจะครึ่งร้อยละเกินครึ่งร้อยแล้วอะนะเพราะฉะนั้นถ้าจนจบ 30 วัน30 ตอนโอ้ได้คำศัพท์น่าจะเป็นพัน นะครับขอแค่ดูจนจบไม่ต้องท่องไม่ต้องอะไรแล้วนะดูจนจบแล้วก็วนมาดูใหม่ซ้ำๆนะแล้วคลิปนี้นะครับเวลาอยู่ใน Facebook นะฮะไอ้ตรงนี้คลิปเป็นตรงนี้ใช่ไหม ตอนที่ผ่านๆมาอย่างตอนที่1ผมก็จะแปะลิงก์ไว้ข้างบนนะคุณก็ไปกดดูย้อนดูได้เลยนะครับนะ โอเคนะครับผมก็จะไปแปะลิงก์ไว้ตรงนี้คุณก็ดูย้อนได้นะครับโอเคนะส่วนถ้าใครที่ดูอยู่ใน YouTube อันนี้ผมรอให้มันทำครบ30 ตอนแล้วลงรวดเดียวคุณเข้าไปในช่อง YouTube พี่แมงปอมันก็จะมีเป็นเซต30 ตอนอันนี้หาไม่ยากโอเคนะครับสวัสดีครับมาเจอกันตอนต่อไปเนาะ